เฮ้ยอาร์ตนั่นอะไรอ่ะ นั่นไงนั่นไง
เฮ้ยเฮ้ย กระดาษอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
มันอ่านว่าอะไรวะ อืมฟ้ามันดูครึ้มๆอ่ะเหมือนฝนจะตกเลยว่ะอาร์ต
เออใช่เออโดเมื่อคืนน่ะฉันได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ดังเปี้ยงมันแปลกๆว่ะเออ
เฮ้ยอาร์ตนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยอาร์ต
เฮ้ย
ไปดูกันมันตกอยู่แถวนู้นอ่ะ
เออไปเลยไปไปไป เฮ้ยที่ไหนเหรอวะโด
ฉันเห็นมันอยู่แถวเนี้ย เฮ้ยอาร์ตนั่นไง
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นไงนั่นไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอาร์ตหยิบมาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันมีบองตรงนี้วะ
เออว่ะมาได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยโด กระดาษอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ เออเอ็งถือไว้ดิ
เออ อะไรเนี่ย
เอออะไรอ่ะโดเฮ้ยฉันอ่านไม่ออกเลยอ่ะโด
อืมมันกลับด้าน
อ๋อเหรอ
ดีๆสิเออเฮ้ยอาร์ตมันอ่านว่าอะไรวะ
เออ คู่มือบอง
เฮ้ยแกอ่านออกด้วยเหรอ
เฮ้ยมันก็แน่นอนอยู่แล้วสิตอนปสองอ่ะฉันไปเข้าชมรมมนุษย์ต่างดาวมาฉันก็พอจะอ่านได้นิดหน่อยอ่ะแกจำไม่ได้หรอที่ฉันชวนแกเข้าไงแกไม่เข้าอ่ะแกไปเข้าชมรมอะไรไม่รู้หน้าโง่หน้าโง่อะไรก็ไม่รู้แกถึงได้โง่ดักด้านอย่างนี้ไง
อ๋ออ๋อ อุ้ย
เฮ้ย
แล้วมันเขียนว่าอะไรอ่ะ
คู่มือบองวิเศษ ขอพรบวกบวกนี่คือได้นะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
สามอันนี้คือสามเห็นไหมมันจะมีสามแฉกเห็นปะ
อ๋ออ๋อ อ๋อฮะ
เออขอพรได้สามตามที่เราต้องการตามที่เราต้องการ
อ๋อ
เออ อืมแต่อันนี้ฉันอ่านไม่ออกว่ะมันมีตัวขาดหายไปอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออแล้วอันนี้อะไรเนี่ยเจ็ดปีแล้วนะ
เฮ้ย ลุงตู่เหรอ
โอเคนะจ๊ะ
เฮ้ย มันเป็นมนุษย์ต่างดาวอ่ะลุงตู่มาเกี่ยวอะไร ได้สาระไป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 
อื
อื
ม
ม
มันจะทำได้จริงหรือเปล่าอ่ะอาร์ต
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะโด
แต่คู่มือมันเขียนไว้อย่างนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่เอ็งลองขออะไรสักอย่างดูสิเออลองดูลองดู
อื มอ๋อ บองฉันอยากกินเฟรนช์ฟรายอ่ะขอถ้วยใหญ่ๆเลยนะบอง เฮ้ยมันจะได้หรือเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอะถุงอะไรอะโด
โอ้โห
เอาออกมาดิ เฮ้ย
จริงด้วยอ่ะ โคตรเยอะเลยอ่ะ
เฮ้ย
ขอชิมก่อนนะ เงาอร่อย
อร่อยวะเฮ้ยฉันขอกินบ้างดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได ถ้าเป็นคนขอมันก็ต้องเป็นของฉันดิ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ถ้าแกอยากได้แกก็ขอเองดิ
งงว่ะ
อืม อืมอร่อย
มีง้อหรอกฉันจะขอบ้างแล้วกัน บองฉันขอแม็คโดนัลด์ชุดใหญ่ๆเลยนะ เฮ้ยจะได้ชุดใหญ่ไหมนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้จริงด้วยอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยมีน้ำด้วย
มีน้ำด้วย
เฮ้ย
โอ้โห อยากเห็นหน้า
โอ้ นี่
เฮ้ย เฮ้ยมีเป็นไฟด้วยอ่ะ
ใช่ นี่ เบอร์เกอร์ด้วย เฮ้ย มีทั้งสามอย่างเนี่ย
อาร์ตฉันขอกินเบอร์เกอร์คำนึงดิ
ไม่ได้ ของแกก็มีเนี่ยเมื่อกี้ฉันสั่งชุดใหญ่น่ะแกทำไมสั่งชุดอย่างนั้นล่ะ
ก็ฉันไม่รู้เว้ย
เพราะแกคิดอย่างนี้แกถึงได้โง่แบบนั้นอ่ะ โอ้ย ไม่กินหรอกของฉัน
อิ่มจังเลย
โอ้ยคนกลางเลยนี่
ขอขอข้อสุดท้ายดีกว่า บองฉันขอ
ไม่ได้ไม่ได้บองฉันขอ ไม่ได้เลยเฮ้ย เฮ้ยแกขอไปแล้วแกจะขออีกทำไมอ่ะ
ข้อสุดท้ายแล้วเป็นของฉัน
ไม่ได้ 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 ไม่ได้
หิวหิวขอกินนิดหน่อย
เฮ้ย น้องชาเฮ้ยขออะไรเนี่ย
ขอ ขอขอลูกตาลูกเดียว
ขอข้อสุดท้ายด้วย
ขอไม่ขอเยอะๆน้องชา
โอ้ย